กลับมาอีกครั้งกับ DCA Diary อี พี ที่ สอง กันแล้วเนาะซึ่งถ้าใครยังไม่ดู อี พี ที่ หนึ่ง ก็กลับไปดู อี พี หนึ่ง ก่อนนะครับ จะได้รู้เรื่อง ส่วนวันนี้ผมมา spoil ก่อนเลยว่าผมยังไม่มีหุ้นเพิ่มนะครับ ก็คือ DCA ตัวเดิมไปก่อนจาก อี พี หนึ่ง แต่ว่ามันมีหุ้นชุดหนึ่งแหละที่ผมสนใจอยู่ สาม ตัว เดี๋ยววันนี้เราจะมาคุยเรื่องนั้นกันแล้วก็มาอัปเดตพอร์ตกับ Metrics เล็กๆน้อยๆนะครับของหุ้นที่มีอยู่แล้วเนาะแต่ก่อนหน้านั้นมาตอบคำถามกันก่อนดีกว่า เพราะบางคนอาจจะยังไม่ค่อยเคลียร์กับพอร์ต DCA ของช่องอันนี้เนาะอ่ะแนวคิดเลือกหุ้นเข้าพอร์ตหลักกับพอร์ต DCA ก็คืออันที่คุณดูอยู่ตอนนี้นะครับต่างกันไหมเข้าใจว่า สอง กองนี้จำนวนเงินคงต่างกันเยอะอยู่ หรือแค่มองว่าไม่ซ้ำกันเฉยๆแนวคิดอะครับคือความชอบผมอะเนาะมันก็ยังเหมือนกันแหละ ไม่ว่าจะให้ผมเลือกหุ้นในพอร์ตไหนก็ตาม ผมอิงความชอบส่วนตัวเป็นหลักก่อน แต่ว่าถ้าถามความต่างอะคือไอพอร์ต DCA เนี้ยครับมันคือเงินที่ผมได้มาจาก YouTube ทั้งหมดไอเดือนละหมื่นเนี่ยแล้วผมก็เอามาลงอันนี้แปลว่าถ้าเงินหายไปเลยอ่ะผมก็ไม่ได้รู้สึกอะไรมาก โอเคมันก็เซ็งแหละ แต่มันก็ไม่ได้รู้สึกเท่ากับเงินที่ผมหามาจากงานอื่น มาลงเหมือนกับพอร์ตหลักเนาะซึ่งโอเคพอร์ตหลักก็เงินเยอะกว่าด้วยใช่ครับ แต่อันเนี้ยคือผมซื้อโดยไม่สนใจราคาครับ ซื้อในหุ้นที่ผมรู้สึกว่าอนาคตมันจะเป็นเทรนด์ secular trend เนาะซึ่งผมพูดไปแล้วใน อี พี หนึ่งแหละ main core หลักแล้วคือผมเป็นคนเดิมไงก็คือคนที่เลือกก็คือผมแก่นหลักของการเลือกหุ้นมันก็ยังเหมือนเดิมแหละครับแต่ว่าแค่ผมซื้อโดยไม่สนราคาเลยในพอร์ตนี้เนาะพอร์ต DCA ซึ่งมันก็ make sense กับการ DCA ถูกไหมเพราะว่ายิ่งราคาร่วงเราก็ยิ่งชอบ เพราะเราจะได้ของที่ถูกลงเรื่อยๆเรื่อยๆในหุ้นที่เราคิดว่าเป็นอนาคตอยู่แล้ว ในหุ้นที่สุดท้ายอ่ะมันจะกลับขึ้นไปอยู่แล้วครับเราก็เลย DCA กันถูกไหมซึ่งอ่ะอย่างที่บอกนะครับเผื่อใครหลงมาดูคลิปนี้คลิปแรกของช่อง ผมทำ playlist ไว้นะครับอันนี้คือ DCA Diary ที่คุณกำลังดูอยู่ อี พี ที่สองเนาะผมทำ อี พี หนึ่งไปแล้วส่วนไอพอร์ตหลักอันแรกอะครับที่เปิดมาพร้อมกับช่องนี้เลยคืออันนี้นะ playlist นี้ลงทุน Diary ตามชื่อช่องเลย ก็คือทำมา สิบ อี พี แล้วก็ไปไล่ดูอันนั้นก็ได้ครับ อันนั้นน่ะจะพยายามหาหุ้นที่ valuation ไม่แพงด้วยแบบ reasonable ครับ บางทีก็แพงแหละ แต่ว่าก็ยังไม่ได้ลอยฟ้าไปหน่อย แต่พอร์ตเนี้ยคือซื้อราคาเท่าไหร่ช่างแม่งครับ ก็คือจะซื้อ DCA ตามวันที่เนาะซึ่งคนนี้ก็ถามต่อมาว่าทำไมต้องวันที่ ยี่สิบสี่ ครับ แล้วทำไมไม่แบ่งเป็น weekly ล่ะครับ ตอบง่ายมากเลยก็คือผมเอาเงินจาก YouTube ถูกไหมแล้ว YouTube อะครับเท่าที่ผมเช็คมา สามสี่ เดือนเนี่ยมันจ่ายให้ผมในช่วงเวลาประมาณวันที่ ยี่สิบ ถึง ยี่สิบสาม ครับ ในช่วงนี้เงินจะเข้าบัญชีผม ผมก็เลยตั้ง ยี่สิบสี่ แม่งเลยครับ ก็คือ หนึ่ง วันถัดไปเงินเข้าแน่นอน ถ้าผมจะไปตั้ง ยี่สิบเอ็ด ผมก็กลัวเงินยังไม่เข้าไง ก็เลยตั้ง ยี่สิบสี่ ครับ โอนเข้าไปซื้อได้เลย ซึ่งมันเป็นเหมือนเงินเดือน ผมก็เลยไม่ได้แบ่งเป็น weekly เนาะ จะได้เหมือนมีเพื่อนพนักงานประจำมา DCA ไปด้วยกันทุกเดือนอะไรประมาณนั้นเนาะ ต่อมานะครับก็คือทำไมพี่กล้าซื้อเมื่อราคาอยู่สูง ผมไม่กล้ากลัวความสูง ชอบให้ลงมาต่ำๆก่อน อ่ะ ก็จริงครับ ในพอร์ตหลักอะครับผมก็พยายามหา valuation ที่มันไม่ได้ไล่ราคาเกินไปอยู่เหมือนกัน แต่ว่าในพอร์ตเนี้ยคือเรา DCA ถูกไหมสุดท้ายแล้วเดี๋ยวทุนมันก็เฉลี่ยไปเองอะยกตัวอย่างอันนี้คือกราฟ Netflix นะครับ ถ้าเรา DCA แปลว่าเราซื้อทุกเดือน ซื้อ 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 ถูกไหม หรือจะถัวขาลงมาก็ได้ ถามว่า ซื้อตรงนี้กับตรงเนี้ยในตอนปัจจุบันที่เราอยู่เนี่ยเรารู้สึกแตกต่างไหมครับ ก็ไม่ถูกไหม หรือจะซื้อตรงนี้กับตรงเนี้ยในตอนที่เราอยู่ตอนเนี้ยเราก็ไม่รู้สึกแตกต่างถูกไหม เพราะเราต้องการตัดอารมณ์ทิ้งถูกไหมเราเลยมาทำ DCA เนี่ย ไม่งั้นเราก็ไปซื้อตอนที่เราทำ valuation ไม่ดีกว่าหรอ เราจะมา DCA ทำไมเนาะ ก็เลยเป็นเหตุผลที่ผมลองมาทำพอร์ตนี้เนาะ โอเค ตอบคำถามครบแล้ว เรามาเริ่มเนื้อหาหลักก็นี่นะครับ ผมก็จะซื้อเท่าเดิมนะ เดือนละ สองพัน ของทุกตัว เริ่มมาที่ Bitcoin ก่อนผมซื้อใน Bitkub นะครับ เห็นหลายๆ คอมเมนต์ถามกันมาคลิปที่แล้ว ก็ซื้อไปเลยครับ ไม่สนราคา ซื้อ Market นี่แหละ ใส่ไป สองพัน ต่อมาคือพอร์ตหุ้นนะครับ พอร์ตหุ้นมีสี่ตัวด้วยกันตาม อี พี ที่แล้วเลย ซึ่งผมซื้อใน Webull นะครับ ซึ่งนี่เนาะ ถ้าคุณกดไปที่หน้า Market นะครับ ก็จะมีปุ่มชื่อว่า DCA ผมสร้าง DCA Plan ไว้ในนี้นะเนาะ ตาม อี พี ที่แล้วเลย ซึ่งเดี๋ยวมันก็จะซื้อให้ผมเองอัตโนมัติ ผมดูแล้วมันซื้อให้ตอนสี่ทุ่มครึ่งครับทุกคน ของวันที่เราตั้งออเดอร์ไว้ ก็นี่นะ ตามนี้เลย มันจะมีออเดอร์เด้งขึ้นมาอย่างเงี้ยเนาะ ว่าผมซื้ออะไรไปบ้าง ซึ่งถ้าเรามีเงินไม่พอ มันก็จะเด้งขึ้นมาเหมือนกันว่าไม่ได้ซื้อนะ เพราะว่าเงินไม่พอ ก็จะอยู่ในโซน Order Assistant ตรงนี้นะครับ ในหน้าเมนูส่วนเศษเงินที่อยู่ในพอร์ตนะครับผมก็ช่างแม่งเลยเพราะว่าใน Webull ตอนนี้แทนที่จะได้ สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะเขาให้ สี่เปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับทุกคนไอเศษที่เราเหลือจากการซื้อหุ้นไว้ในพอร์ตเนี่ยคือเราไม่สามารถซื้อทั้งหมดได้ถูกไหมเพราะบางทีเศษมันเล็กเกิน แต่พอทิ้งไว้ใน Webull ผมก็เออสบายใจขึ้นเพราะว่าเศษพวกนั้นมันก็ยังทำงานให้ผมอยู่นะครับก็นี่นะครับใครอยากดูทุนดูได้เลย แต่เดี๋ยวเรามากรอกใน Google Finance กันอีกทีหนึ่งซึ่งถ้าจะเห็นว่ามันมี เอส จี โอ วี เนี่ยไม่ต้องตกใจนะครับคือผมไม่ได้ขี้โกงนะผมยังซื้อหุ้นตัวละ สองพัน หรือประมาณตัวละหกสิบเหรียญอะเพราะมันเป็นเงินดอลลาร์เนาะผมซื้ออย่างเงี้ยทุกเดือนแต่ว่าผมฝากไปทีเดียวครับผมฝากไป สามหมื่น เนี่ยแล้วผมก็เอาพวกนั้นอะไปทิ้งไว้ใน เอส จี โอ วี เว้ยแต่ว่าตอนนี้ผมคิดว่าไม่จำเป็นละเพราะว่าทิ้งไว้ใน Webull เฉยๆก็ได้ สี่เปอร์เซ็นต์ แล้วผมก็เลยจะขายใน เอส จี โอ วี ออกแม่งให้หมดนี่แหละครับซึ่งเขาคิดดอกเบี้ยให้เราเนี่ยทุกวันเลยนะตามนี้ทุกวันที่คุณทิ้งเงินไว้ในบัญชีหลักทรัพย์อะครับเรามากรอกหุ้นที่เราซื้อกันไปก่อนดีกว่านะครับอ่ะอันนี้ก็จะเป็น Google Finance นะครับผมเอาไว้ track ว่าผมซื้ออะไรยังไงเท่าไหร่บ้างนะก็จะเห็นว่า <laughs> หนึ่งเดือนที่ผ่านมานะครับเราติดลบกันไปนะตอนแรกมันขึ้นไปบวกอยู่นะวันที่สิบห้าตุลาเนี่ยขึ้นไปอยู่หมื่นนิดๆเลยมันควรจะมีประมาณหมื่นถูกไหม หนึ่งหมื่น บาทเพราะว่าซื้อไปห้าอย่างอย่างละ สองพัน ก็คือ หนึ่งหมื่น แต่ตอนนี้เหลือ เก้าพันแปดร้อยแปดสิบสอง ก็คือติดลบอยู่ไหนมาดูซิอันไหนติดลบหนัก Bitcoin บวกตัวแบกเลยเนาะ Bitcoin break all time high มา Booking ก็บวกอยู่จะมี Costco กับ Netflix นะครับ Netflix นี่ลบหนักเลย Costco Netflix นี่เป็นตัวที่ทำให้ติดลบอยู่เนาะแต่ไม่เป็นไรยังไงเราก็ DCA อยู่แล้ว <laughs> ติดลบไม่ติดลบก็ซื้อเพิ่มนะครับมากรอกไปด้วยกัน Netflix ซื้อไปเท่าไหร่วะ ศูนย์จุดศูนย์ห้าหนึ่งห้า ซื้อไป ยี่สิบสี่ เนาะราคา หนึ่งหนึ่งหกห้า save ปึ๊บอ่านี่ก็จะ Netflix ก็จะเพิ่มมาแล้วเนาะก็ทำงี้กับทุกตัวนะครับ let's go ตัวสุดท้ายคือ Bitcoin นะครับ Google Finance มันดีตรงที่มันมีนี่ด้วยนะ บี ที ซี ที เอช บี เนี่ยบางแอปมันไม่มีนะเพราะเราฝากเป็นเงินบาทแล้วเราก็ซื้อไปเลย ผมกดซื้อไปเลยด้วยเงินบาท มันก็เลยต้องจดทุนเป็นบาทเนาะซึ่งทุนผมเท่าไหร่วะหนึ่ง สอง สาม ห้า สอง ศูนย์ สี่ แปด Bitcoin นี่มันจดยากยากนะทุน <laughs> มันเศษโคตรๆสาม แปด สาม สอง หนึ่ง สอง สามจุดเก้า สามเนี่ยสามล้านกว่าปุ๊บกรอกครบแล้วเนาะก็จะเห็นว่านี่ประมาณ สองหมื่น ถูกต้องเพราะว่า สอง เดือนเนาะเดือนละหมื่นก็ สองหมื่น แต่ว่าติดลบอยู่สงครามมันเพิ่งเริ่มต้นเท่านั้นนะครับก็ <laughs> เดี๋ยวมารอดูกันว่าระยะยาวมันจะเป็นไงเนาะซึ่งทุกคนก็น่าจะเห็นแล้วนะครับว่าเดือนนี้ตัวที่บวกแรงที่สุดไม่ใช่หุ้นครับแต่เป็น Bitcoin เพราะมัน break all time high มาเนาะก็บวกแรงที่สุดเลยบวก แปดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งผมซื้อ Bitcoin ทำไมเนี่ยผมทำคลิปไปแล้วเนาะเผื่อใครยังไม่เคยดูไปดูก่อนได้นะผมคิดว่าคลิปนี้ดีมากเลยนะทุกคนนำเสนอครับ <laughs> โอเคเดี๋ยวเรามาดู Metrics หุ้นที่ผมมีนะครับกันเล็กๆน้อยๆเนาะเผื่อใครมีหุ้นใกล้เคียงผมจะได้มาดูด้วยอันแรกนะครับก็คือของ Netflix Paid Additions คือจำนวนยอด sub ที่เขาจ่ายตังค์นะเพจคือจ่ายตังค์ไปแล้วที่ไม่ใช่ลูกค้าเก่าอะครับเป็นลูกค้าใหม่ก็คือคนใหม่ที่เข้ามาจ่ายตังค์ให้ Netflix จะเห็นว่าตัวเลขมันเพิ่มขึ้นมาตลอดถ้าไม่นับช่วงอันนี้เนาะที่ราคามันร่วงลงไปหนักๆช่วงที่คู่แข่งค่อนข้างเยอะแต่ว่าก็จะเห็นว่าสุดท้ายมันก็กลับมาและทุกปีก็ยังมี Paid Addition ทุกปีนะครับก็คือมีคนใหม่ที่เข้ามากด sub เนี่ยตลอดผมรู้สึกว่า Metrics เนี้ยมันบ่งบอกถึงความแข็งแกร่งของ Netflix เนาะแต่ว่าเราจะไม่เห็นแล้วครับ Netflix เลิกรายงานไอ้ตัวเลข Membership ไปแล้วก็ใครสนใจก็ไปดูคลิปนี้ได้นะเราก็เลยต้องมาดูอย่างอื่นกันซึ่งอย่างอื่นเนี่ยก็ Free Cash Flow นั่นแหละแต่ใครสนใจก็ไปดูคลิปนี้ได้นะครับผมพูดไปค่อนข้างเยอะแหละแต่มันมี rumor อันนึงที่ออกมาเมื่อไม่กี่เดือนก่อนเนี่ยแหละเขาบอกว่าภายในอ่ะของ Netflix ครับผู้บริหารบอกว่าเขาจะตั้งเป้าเพิ่มกำไรเพิ่มรายได้เนี่ยให้ Netflix เข้าไปอยู่ใน one trillion club ครับก็คือบริษัทที่มีมูลค่า market cap one trillion by สองพันสามสิบ อันนี้คือจดหมายที่เขาหลุดออกมาเนาะไม่ได้ทางการนะครับซึ่ง market cap ของ Netflix ตอนนี้อยู่ประมาณนี้ครับห้าร้อย billion จะไป one trillion ได้แปลว่าต้องคูณสองครับถูกไหมเพราะห้าร้อยคูณสองเป็น หนึ่งพัน หนึ่งพัน billion เท่ากับหนึ่ง trillion <laughs> ก็มาลุ้นกันนะครับว่า Netflix จะเป็น one trillion club company ได้ไหมภายในปี สองพันสามสิบ เนาะแต่ว่าผมเชื่อว่ามันเป็นไปได้ว่ะผมก็เลยเอาเข้าพอร์ต DCA นะครับซื้อแบบไม่สนราคา <laughs> ต่อมา Costco Costco เนี่ย Metrics ของเขาสวยงามเกือบทุกอันเลยอันนี้ที่ผมยกมาคือ Warehouse กับ Card Holders ครับจะเห็นว่าตัวเลขผู้ถือบัตรของ Costco เนี่ยเพิ่มขึ้นทุกปีเช่นเดียวกับโกดังของ Costco ที่เพิ่มขึ้นทุกปีนั่นแปลว่าไม่ว่าเขาจะเพิ่มโกดังขนาดไหนก็จะมีผู้ถือบัตรที่มาคอยใช้จ่าย Costco เสมอเป็นกราฟที่สวยงามดีแล้วก็อยากเอามาแชร์ให้ทุกคนได้เห็นกันต่อมา Booking Booking เนี่ยผมดูนี่ครับ Gross Bookings Gross Booking คือยอดจองผ่านแอป Booking อะครับหรือเว็บ Booking ซึ่งมันโตตลอดนอกจากช่วงโควิดและที่สำคัญคือโต part นี้ด้วยนะครับ part ที่เป็นเช่ารถและตั๋วเครื่องบินไม่ใช่แค่โรงแรม ก็รู้สึกว่าเออนี่แหละ สิ่งที่เขาอยากเป็นเขากำลังเป็นอยู่ศูนย์รวบรวมคือ aggregator เนาะเป็นเหมือนแบบ super app ที่จองได้ทุกอย่าง แล้วคนก็เข้ามาจองทุกอย่างผ่านเขาจริงๆนะครับตัวเลขมันบ่งบอกอยู่ ซึ่งถ้าตัวเลขพวกนี้ยังโตต่อเนื่องก็ถือว่ายังอยู่ในรันเวย์ที่ดีครับ ต่อมาคือ เค แอล เอ Corporation เนาะอันเนี้ยผมเอา segment มาให้ดูเพราะว่าผมคิดว่าหลายคนน่าจะยังไม่รู้จัก อันนี้คือ segment ทั้งหมดของเขานะครับที่เขารายงานเป็นรายได้เนาะ part ใหญ่ที่สุดก็คือ wafer inspection ก็คือการตรวจสอบความผิดปกติของ wafer นั่นแหละ เวลาทำชิปอะครับก็เป็น part ที่ใหญ่ที่สุดแล้วก็โตต่อเนื่อง แต่ต้องยอมรับว่าธุรกิจนี้เป็นธุรกิจที่ค่อนข้างจะ cyclical ก็คือเป็นวัฏจักร ถ้ายอดสั่งชิปเยอะรายได้ก็จะเยอะ ถ้ายอดน้อยก็จะน้อยเป็นวัฏจักรเป็น loop เนาะแต่ว่ามันจะมีหนึ่ง part ที่โตต่อเนื่องก็คือ service ครับเห็นไหมว่ามันไม่ได้เป็นวัฏจักรเหมือน part อื่นๆ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าโรงงานที่เขาซื้อเครื่อง เค แอล เอ ไปตั้งแล้วอ่ะเขาจะต้องการ maintenance ตลอดเวลาถูกไหมเขาจะต้องการการอัปเกรด ซึ่งคนที่จะทำอะไรพวกนี้ได้ก็ต้องเป็น service ของ เค แอล เอ ถูกไหมนั่นแปลว่าไอ้ตรงเนี้ยเขาก็เพิ่มเงินได้เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆต่อเนื่อง พร้อมกับเครื่องที่เขาขายมากขึ้นเรื่อยๆ ต่อเนื่อง เครื่องที่เขาขายเมื่อ สองพันสิบแปด เขาก็ยังต้องกลับไป maintenance เครื่องนั้นอยู่ถูกไหมครับ ไม่ใช่แค่ขายทิ้งขายทิ้งอย่างเดียว บางคนอาจจะมองเครื่องผลิตชิปเนี่ยเป็นแค่แบบซื้อแล้วจบเลย มันไม่ใช่นะครับ เขาจะต้องกลับมาใช้งาน service ของเครื่องนั้นด้วย เช่นเดียวกับพวก เอ เอส เอล เลยพวกนั้นนะก็เป็นแบบนี้เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็เป็น metrics คร่าวๆที่ผมเอามาให้ดูนะครับหุ้นที่ผมมี ซึ่งทั้งหมดนี้มาจาก Fiscal เอ ไอ นะครับเผื่อใครสงสัยสามารถสมัครได้ที่ลิงก์ใต้ description นะครับสนับสนุนช่อง <laughs> มันมีอันนี้ด้วยนะ ถ้าใส่พอร์ตเข้าไปใน Fiscal อ่ะมันจะเห็นแบบ segment เห็นเป็นสีสีอย่างเงี้ยผมว่าสวยดีครับ ก็จะเห็นว่าพอร์ตผม สี่ ตัวอยู่คนละ segment หมดเลยเนาะก็เป็นความตั้งใจโดยบังเอิญนะครับ <laughs> เอาโอเคมาถึง part ประเด็นหลักของคลิปนี้ก็คือ ผมอยากเพิ่มอีกสักตัวว่ะอีกสักตัวในของผมเนี่ยเออผมยังลังเลอยู่ว่าผมจะตัดตัวหนึ่งทิ้งหรือว่าจะเพิ่มเป็น หมื่นสองพัน ต่อเดือนเว้ยซึ่งผมคิดว่ามันเพิ่มเป็น หมื่นสองพัน ต่อเดือนได้รายได้ YouTube มันมันถึง แต่ก็กำลังลังเลอยู่ ซึ่งก็ยังลังเลว่าจะซื้อตัวไหนอยู่เหมือนกันด้วย วันนี้ก็เลยจะมานำเสนอทุกคน สาม ตัวนะครับ ก็ใครชอบตัวไหนก็ลองคอมเมนต์บอกผมที ตัวแรกก็คือ CrowdStrike นะครับ อันนี้ผมพูดไปค่อนข้างเยอะและใครงงไปดูคลิป Cyber Security ของผมได้ เคยทำไว้เมื่อ สี่ เดือนที่แล้วนะครับ แต่ตัวนี้ผมสนใจหลังจากที่ผมฟังพี่แดมครับ The Damn Investor พี่แดมบอกว่ามันมี gross retention เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์เลยนะ ธุรกิจเนี้ยซึ่งไอ้ตัวเลขเนี้ยมันคือยอด subscription ของลูกค้าเก่านะครับ ที่ต่อ subscription เนี้ยไปเรื่อยๆ ก็คือจ่ายรายเดือนรายปีต่อเนื่องอยู่ที่ เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ซึ่งอันนี้คือ fiscal year สองพันยี่สิบหก ก็คือไตรมาสล่าสุดของ June สาม สองพันยี่สิบห้า เนี่ย นั่นก็แปลว่าอันนี้คือยอดตัวเลขหลังจากเกิดเหตุการณ์จอฟ้าแล้วถูกไหมที่ระบบ Windows ล่มทั่วโลกอะครับ แต่ gross retention ก็คือคนยังใช้ subscription ของไอ้บริษัท CrowdStrike เนี่ยอยู่ต่อถึง เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ทำไมเขาไม่ย้ายกันวะ branding มันควรจะโดนทำลายเลยไหมความ trust มันควรจะหายไปไหมแต่ไม่ครับเขาไม่ย้ายครับ นั่นแปลว่ามันต้องมีอะไรดีถูกไหมซึ่งสาเหตุที่พี่แดมยกมานะครับก็คือเขาเป็นเบอร์หนึ่งถ้าคุณไปดู survey หรือว่าไปดูรีวิวของบริษัทอย่างเช่น Gartner คุณก็จะเห็นว่า CrowdStrike เนี่ยเป็นที่ หนึ่ง ในหลาย ๆ ด้าน โดยเฉพาะด้าน endpoint อันนี้ใครงงไปดูคลิป Cyber Security ของผมก่อนนะ ซึ่งพอไอ้เขาเป็นที่หนึ่งเนี่ยนั่นแปลว่าการที่ลูกค้าจะไปใช้อย่างสมมติจะไปจ้างเบอร์ สอง แทนเขาก็ไม่อยากไปครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าถ้าเบอร์ สอง มันโดนแฮ็กขึ้นมา เขาจะไปบอกหัวหน้าเขาว่าอะไรวะ ทั้งๆที่มันก็เห็นเห็นกันอยู่ว่า CrowdStrike คือที่ หนึ่ง ถูกไหมคือ ธุรกิจเนี้ยครับมัน compromise กันไม่ได้ ความปลอดภัยคือหัวใจหลักของบริษัทที่มีข้อมูลถูกไหม Data is king อะทุกคนเนี่ยนั่นแปลว่าความปลอดภัยของข้อมูลของเรา ความปลอดภัยของ cloud ของเราเนี่ยมันแลกกันไม่ได้ครับ แปลว่าถ้ามันมีเบอร์หนึ่งเขาจะต้องจ้างเบอร์หนึ่งเท่านั้น นั่นทำให้ถึงแม้ว่า CrowdStrike จะเกิดจอฟ้าขึ้นมา แต่นั้นมันเป็นความผิดแบบ mistake แบบโง่ๆที่เขากดอัพเฟิร์มแวร์โดยที่ไม่ได้ตั้งใจ มันไม่ได้โดนแฮ็กไง ซึ่งขนาดเขาโดนไอ้นั่นอะไปแล้วอะ gross retention ยังสูงขนาดนี้ผมเลยคิดว่าเออมันเป็นธุรกิจที่ดีจริงๆว่ะโคตรดีเลย Cyber Security เนี่ยแต่มันก็ไม่ได้ดีที่สุดเนาะเพราะว่าดูนี่นะครับ อี พี เอส เขาติดลบนะครับไตรมาสที่สองเนี่ยซึ่งส่วนใหญ่อะครับคือ cost เขาเยอะขึ้นด้วยแล้วก็ส่วนใหญ่ก็คือเขายังต้องจ่ายเงินชดเชยไอ้จอฟ้านั่นอยู่เลยครับคือบางธุรกิจที่ใช้ CrowdStrike ครับเขาต้องจ่ายเงินชดเชยค่าที่เขาทำให้ธุรกิจของเขาได้รับผลกระทบเนาะอย่างเช่นสายการบินสายการบินโดนผลกระทบหนักมากทั้งวันนั้นถูกไหมที่คอมจอฟ้าทั้งโลกมันก็เลยเป็นเหตุที่เขาจะต้องจ่ายเงินชดเชยครับแต่ถ้าเรามองอนาคตไกลกว่านั้น วันที่เขาจ่ายเงินหมดแล้วอะชดเชยครบแล้วเทรนด์ดิจิตอลหรือว่าเทรนด์ Cyber Security เนี่ยมันยังอยู่ตลอดและจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ถูกไหมจะต้องมีบริษัทที่กำเม็ดเงินแล้วก็โยนให้ไอ้บริษัท Cyber Security พวกนี้ เพราะว่ายังไงมันก็แลกไม่ได้ครับ ความปลอดภัยคือ number one ของ business ที่อยู่ในโลกดิจิทัลครับมันแลกไม่ได้ ผมก็เลยสนใจ CrowdStrike มากๆเนาะเพราะว่ามันถูก proof มาแล้วว่าถึงแม้ branding เขาจะโดนกระทบขนาดไหนอะลูกค้าก็ยังต้องอยู่กับเขาต่อไป ตัวที่ สอง ก็คือ Hims ครับ หลายๆคนที่เคยดูช่องผมมาน่าจะตกใจว่าผมพูดหุ้นตัวนี้ เพราะมันอยู่ในธุรกิจ healthcare ครับ แต่มันไม่ใช่ healthcare แบบทำยาหรือโรงพยาบาลอะมันเป็น healthcare ที่ business model ของเขามันคือ subscription เว้ย ผมเลยสนใจ คือคนมา subscribe เขาอะเพื่อสั่งยาออนไลน์ เพื่อนัดหมอหรือว่าเอา prescription ต่างๆ คือผมมองอันนี้มันเป็นอนาคตว่ะทำไมเราต้องต้องเดินไปคลินิกเพื่อเอาใบหมอมาซื้อยาวะ ในเมื่อมันทำออนไลน์ได้ ถ้าคุณเป็นคนที่ใช้ยาเดิมทุกเดือนทุกเดือนทุกเดือนอยู่แล้วทำไมคุณต้องเดินไปคลินิกหรือเดินไปโรงพยาบาลเพื่อซื้อยา อันนี้คือในอเมริกาเนาะ ในไทยมันคงเดินไปซื้อข้างนอกได้แต่ว่านั่นแหละ ยิ่งถ้าดูยอด sub ของ Hims นะ คุณก็จะเห็นว่านี่มันคืออนาคต ทุกคนก็อยากจะสั่งยาอยู่บ้านถูกไหมหรืออนาคตมีผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ ที่เกี่ยวกับ health care ครับปลูกผมหรืออะไรพวกนั้นเขาก็อยากสั่งมาอยู่ที่บ้านเลย แล้วยอด sub มันเป็นอะไรที่สวยงามมากเลยทุกคนดูดิ ตรงฉิงเลย ผมก็เลยสนใจธุรกิจนี้ถึงแม้ว่าผมจะเคยบอกว่าผมไม่ชอบธุรกิจ healthcare ด้านอื่นๆนะเพราะว่ามันติด regulation ครับ เดี๋ยวก็โดนรัฐบาลสั่งห้ามนู่นเดี๋ยวก็โดนสั่งห้ามนี่ผมก็เลยเหนื่อยครับธุรกิจในกลุ่มนี้เนาะแต่ว่าตัวนี้มันน่าสนใจจริงๆว่ะแต่ก็ยังลังเลอยู่ครับส่วนตัวสุดท้ายที่ผมลังเลนะครับก็คือ Zeta ครับอ่ะไม่น่ามีใครจะรู้จัก Zeta เอาง่ายๆนะเพราะว่าผมยังไม่แน่ใจว่าผมจะซื้อหรือเปล่าถ้าผมซื้อเดี๋ยวค่อยทำคลิปแยกอีกทีเอาง่ายๆคือมันเป็น Cloud Marketing Platform ครับเป็นแพลตฟอร์มที่ขายให้กับลูกค้าที่อยากยิง ad ซึ่ง Marketing ของเขาเนี่ยมันดีกว่าอันอื่นยังไงเพราะเขาอยู่บน cloud ละหนึ่งอันที่สองก็คือเขาสามารถทำให้มันตรงจุดตรง target ได้มากกว่าชาวบ้าน เพราะว่าเขามี Data อยู่ในมือครับ อันนี้คือ moat ที่ใหญ่มากๆของเขาเลยนะเขามี Data อยู่ในมือ ที่ไม่ว่าคุณจะอยากยิงที่แพลตฟอร์มอะไร อยากยิงแบบไหน เขาสามารถ target ad ให้ตรงกับกลุ่ม audience ได้มากที่สุดครับ ผ่านแน่นอน เอ ไอ <laughs> ซึ่งไอ้ machine learning ใน เอ ไอ เนี่ยมันก็จะสามารถคาดเดา consumer ได้ทำให้ลูกค้าของเขาเนี่ยสามารถยิง target audience ได้ตรงจุดมากขึ้น ซึ่งไอ้สิ่งที่ผมสนใจก็คือไอ้นี่ครับ spending ของ digital marketing เนี่ยมันเพิ่มขึ้นทุกปีครับ และเขาก็คาดการณ์ว่ามันจะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ ก็ make sense เพราะว่าทุกวันนี้ใครสนใจโฆษณาผ่านบิลบอร์ดบ้าง ก็โฆษณาผ่านโทรศัพท์กันหมดแล้วถูกไหมผมก็เลยคิดว่ามันเป็นเทรนด์อนาคตที่ดูดีครับ และราคาหุ้นมันก็ร่วงมาหนักมาก เพราะว่ามันโดนศาลครับศาลกำลังพิจารณาคดีอยู่ว่าเขาเคยฉ้อโกงการเขียนบัญชีครับ <laughs> ผมก็เลยไม่กล้าซื้อครับ แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ทำให้ผมสนใจก็คือผู้บริหารของเขาทั้งหมดมั่นใจมาก และก็ซื้อหุ้นตัวเองอยู่ตลอดเวลา และผลประกอบการของธุรกิจนี้มันไม่ขี้เหร่เลยเว้ย มันดีมากเลยนะ เป็นหุ้นใหม่นะครับ แต่ว่าดูนะ ตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ย อี พี เอส ของเขามันค่อยๆค่อยๆค่อยๆดีขึ้น รอวันระเบิดอยู่ ถ้ากำไรเมื่อไหร่คือระเบิดแน่นอนถูกไหมราคา เช่นเดียวกับ Free Cash Flow นะครับที่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องอย่างสวยงาม ผมก็เลยสนใจธุรกิจนี้เนาะ แต่ว่าก็ยังลังเลอยู่ครับ ใครฟัง สาม ตัวนี้แล้วสนใจตัวไหน คิดว่าตัวไหนดี ลองคอมเมนต์บอกผมได้ หรือว่าถ้ามีตัวอื่นๆก็ลองบอกผมได้นะครับ ผมยังไม่ได้เลือกเนาะใน สาม ตัวนี้แค่เป็น สาม ตัวที่ผมสนใจมากที่สุดณตอนนี้นะครับที่จะเอาเข้าพอร์ต DCA เนาะ แล้วก็ย้ำอีกทีหนึ่งว่าพอร์ตเนี้ยผมซื้อแบบไม่สนราคานะครับ มองแค่เทรนด์อนาคตอย่างเดียว ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ ใครคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์ได้เช่นเคย
หรือใครอยากจะสนับสนุนช่องเข้ามารับชมคอนเทนต์พิเศษพิเศษสำหรับ member นะครับ ก็สามารถกดจอยที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ
ขอบคุณมากครับ